Hej ลูก
Hej, vi ska hälsa våran kompis. Ja.
Vad ska ni?
Vi ska gå och lämna paketet till dem.
Jaha, vad duktigt. Har ni gjort dem själva?
Ja.
Med mamma också?
Ja.
Ja. สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องสุผู้สุคน แม่ต่ายจะเอาของขวัญไปให้เพื่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นเพื่อนคนไทยค่ะที่เจอกันตอนหน้าร้อนอันเนาะค่ะ เราก็เด็กน้อยเขาอยากจะเจอกันนำค่ะ เพราะว่าน้องเขาทักมาหาเนาะค่ะว่ามีของขวัญจะให้เด็กน้อย แม่ต่ายว่าเออเดี๋ยวก็จะไปเจอกันเนาะจั่งซี้ ก็ <coughs> เอาของขวัญไปให้พี่น้อง จะอยู่บ่นานค่ะ พากันเจ็บคอ แม่ต่ายกับเด็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ จะไปเจอกันอยู่ห้างอะค่ะพี่น้อง แล้วก็แม่ต่ายก็จะรีบกลับค่ะ โอเค Hej då.
Och sen kommer jag hem faktiskt tillbaka. Och då matar jag dig när du är gammal.
ไม่บอกเลย <coughs>
Jag kommer släcka elden.
เด็กๆเขาอยากเจอกัน เขาอยากเจอกันกับน้องนะคะ ลูกครึ่งคนไทย ฝรั่งลูกครึ่งอยากเจอกัน <laughs> เป็นสิ่งที่ดีเนาะ <coughs> แล้วก็เข้าเทศกาลก็พากันบ่ว่าง ไปโรงเรียนก็พากันบ่ว่าง <coughs> รีบไปรีบกลับ <coughs> จะเจ็บคอพี่น้อง เป็นเจ็บคอ เป็นวงเป็นหวัด <coughs>
Det var Lina Rosa kinden. Ja. Maybe เป็นเยี่ย
เป็นเยี่ยให้ป้าถ่ายรูปหน่อยนะคะ
Ja. Kolla. Hej, hej. God jul. อันนี้พี่ตายนะ Hej, baby. Hej, hej. โอ้ยดิ
เมลวิน ใจดีมาก
อ๋อ อันนี้ของเขา เขาให้
อ๋อ
เมลวิน เยอะ นี่คันเย็บพี่เมลวินออกโซเดนเนี่ย เอาใส่ในนี้ด้วยลูก เขาไม่ค่อยได้เจอเพื่อนอ่ะ
นี่ก็เล่นด้วยกันสองคนเหมือนกัน
ไม่อย่างน้อยก็มีกันและกันนะ
ใช่
Mamma, jag vill ha som en barn. En tiger. Jag har gjort den
Ja, tack så mycket. Jättegulligt av dig. Mamma jobba.
พรุ่งนี้น้องเขาจะพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศพี่น้อง
En
Åh,
Är det? Har man stress i den?
เด็กๆดีใจ ได้เจอกัน
Ja. Ja. Och man sätter den på bordet också.
Titta, titta, man gör så. Okej.
ทำขนมเค้กมาให้ เพราะว่าเขาก็ทำงานกับเค้กด้วยนะคะนี่พี่น้องคะอันนี้กับนี่ให้แม่ไตกับลูกเอาไปกินบ้านนะคะที่เขาทำมาสดๆใหม่ๆอันนี้เป็นของขวัญให้เมนวินอันนี้เป็นของขวัญให้ลีน่านะคะ ไม่บินอ่ะโอ้ยเขาจะบินไปต่างประเทศกับลูกไป holiday ค่ะสวยมากเลยทำโบสวยมากเลย
Bilar.
เล่นเล่นอ่ะเก่งจังเลยเก่งจังเลย
Kan du stanna? Ja, men jag kan inte. Men Lina!
Alla hänga med.
อ่ะแต่ละคน
มันอยู่นิ่งทำไมมันอยู่นิ่งอย่างนั้นน่ะมันอยู่นิ่ง
Släpp dig! Stopp,
Försiktigt, försiktigt, försiktigt. Jättegulligt. Ett mer. Ett, två, ett, två, tre.